หญ้าคือเยอะมาก เมื่อวานฝนตก พรึบเดียวนะดูเหมือนเดิม อันนี้ยังไม่ได้ถอน อันนู้นถอนไปแล้วยังขึ้น ถอนไปแล้วยังขึ้น หยุดฝนตกวันเดียวงอกอีก อันนี้เพียบ ไป เหนื่อยกับการถอนหญ้า นะ ถอนอันใกล้ๆนี้ พอ เอ้ย เนี่ย เปรี้ยว เก็บมาถอนมาทั้งต้นเลย ข้าวโพดออกฝักแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาเอาต้นข้างๆออก ผมออกแล้ว ผมสลวย ตรงนี้เพียบเลย ตรงนี้ก็จะปลูก ดอกทานตะวันนะคะ ดูปีนี้มันร้อนมากเห็นไหมคะ อากาศ สี่สิบ องศาในช่วง ฤดูนี้นะคะ มันก็เลยเป็นเหี่ยวๆเหมือนแบบนี้ปกติ ตอนนี้ยังเป็นหน้าฝนอยู่ แต่ว่าปีนี้ ฤดูฝนหมดเร็ว ยี่สิบห้า วันนะคะ ถั่วฝักยาวนะคะ เรามาลองทำเทคนิค ทำให้ ถั่วดกนะคะ ทำให้ถั่วตกใจแล้วก็ดก การดูมาจาก หนังสือนะคะของ คนญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ เราเนี่ยจับไป ให้เราจับ เนี่ยเขาเขาหมุนไปทางนี้ใช่ไหมคะ เขาหมุนไป เขาหมุนไปทางนี้ใช่ไหม เห็นไหมเพื่อนให้เราเนี่ยจับกลับด้านนะคะ ให้เราจับถั่วจับตัวกลับด้านค่ะ นี่ก็ให้หมุนไปทางนี้เนาะ หมุนไปคนละข้างคือ ข้างตรงข้ามอ่ะแล้วเขาจะตกใจนะคะ เขาตกใจแล้วเขาจะออกลูกดก แต่ว่าจะทำให้หักค่ะ อันนี้เขากำลังเลื้อยไปใช่ไหมคะ แล้วก็ กำลังเลื้อยไปแล้วก็ตรงกันข้ามเลยค่ะ ตรงข้ามเลยนะ นี่ก็ โอโอเคเพื่อนเดี๋ยวคลิปนี้จะพามา เดี๋ยวจะพาเก็บบ๊วยด้วยรู้สึกว่าเขาจะสุกแล้วนะ รอลุงไม่ไหวแล้ว ตอนแรกว่าจะรอลุงเนาะเก็บเลยดีกว่า บ๊วยนี่เป็นบ๊วยพันธุ์ ลูกเล็กนะคะบ๊วยจะมีแบบว่าหลายพันธุ์มาก มีเป็นแบบร้อยร้อยพันพัน ร้อยร้อยพันพันพันนะคะนี่ค่ะ มันเริ่มจะสุกแล้ว โอ้ยสุกมากเลยเพื่อน ลุงจะเอาลูกเล็กเนี่ยทำบ๊วยเค็มนะแล้วก็ ทำแบบ ใส่เบนโตะนะคะข้าวกล่องตอนเช้าไปกินที่ทำงานนะ นะคะ ตายสุก เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยแหละ คิดว่านะอุณหภูมิแบบสามสิบกว่า เสื่อมสามห้าอะไรแบบนี้แล้วเนาะ เป็นต้นเล็กหลังบ้านนะคะ ต้นเล็กหลังบ้าน ปลูกต้นนี้ตรงนี้มันแบบว่าแน่นกันไปหมดเลยอะ ลุงก็ชอบเอามาปลูกแบบติดติดกัน นี่ นี่ค่ะต้นนี้ก็ได้นิดหน่อยนะคะ ไม่ถึงครึ่งโล มาดูต้นนี้ค่ะเพื่อน อันนี้ต้นบ้านแม่ย่านะ ลูกนี้ก็พันธุ์นี้ก็ต้นเล็กเหมือนไอ้ลูกเล็กเหมือนกันนะ แต่ลูกไม่ค่อยสวยเลยค่ะเพื่อน มันแบบแตกๆอ่ะ มันแตกๆเนี่ยมันแตกๆเป็นเงี้ย มันเป็นเพราะอะไรอากาศร้อนหรือเปล่า นี่ค่ะ เออเดี๋ยวมาเก็บพร้อมพร้อมลุงดีกว่า เพราะมันเป็นแตกๆแบบเนี้ย ตรงนี้ดกมากเลย แค่ตรงนี้เดี๋ยววันหลังเราพรุ่งนี้แหละมาเก็บกับลุงเนาะ เนี่ยดกมากเลย สุกและพลัม ยังเปรี้ยวอยู่ ปีนี้ไม่ค่อยดก เสียเยอะเลย เป็นแมลงค่ะเพื่อน ปีนี้ไม่สวย ปีนี้ไม่เยอะอ่ะ นี่มันเสีย ต้นมะเดื่อนะคะ ปีนี้ออกลูกด้วย นี่นะ มีลูกแต่มะเดื่อ มะเดื่อญี่ปุ่น อีกก็ยังมีให้ตัดกินอยู่นะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงปลายฤดูแล้วมันก็ แบบเราเบื่อแล้วเนาะ นี่เป็นแตงโมแม่ย่านะคะ ปลูกแตงโม คือซื้อต้นกล้ามาจากสหกรณ์การเกษตรแล้วก็เป็นสมาชิกอยู่นะคะ นี่เห็นไหมคะแตงโมโตแหละ ก็เอาอะไรมาคลุมซะหน่อยเพราะว่า อีกานะคะ อีกาจะมากิน น่าจะปลูกประมาณสามสี่สามต้นนี่แหละค่ะ ปีนี้แกปลูกไม่เยอะเนาะ เพราะปีที่แล้วปลูกแล้วก็ ไม่มีใครกินอ่ะ กินไม่ทันอะไรเงี้ย ไม่ได้เก็บ ถอนเอาน่าจะดีกว่า ไม่ต้องใช้เคียว หญ้าขึ้นแบบเร็วมากเลย นี่ต้นสตรอเบอรี่ออกไปเลย เดี๋ยวเขาก็งอกใหม่ ปีหน้า ดึงออกให้หมดเลย กว่าเดิมเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเกี่ยว อันนี้เป็นเศษๆเนาะ เดี๋ยวมาเกี่ยวตรงนี้อีก นี่เอาเกี่ยวทิ้งดีไหม มันตายแล้วเนาะ ต้นอ่ะบด เหมือนโบตันอะ